สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต การทำงานของกล้องมองหลังแบบไร้สายนะครับ โดย ตอนนี้เราต่อสาย เอ วี ตรง นี้ครับ แล้วก็ชาร์จ กับ GPS นะครับ กับที่จุดบุหรี่ เสร็จแล้ว เราจะลองมาเทสด้วยการเข้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ หลังจากนั้นภาพก็จะ ส่งมาที่จอ GPS โดยอัตโนมัติ ครับ ก็เดี๋ยวลอง ลองมาดูตรงท้ายกันนะครับ ว่ากล้องหลัง จะเป็นยังไงนะครับผม เวลาถอยกล้องหลังจะ มีไฟ แอล อี ดี ให้สองดวงครับ เวลา ถอยตอนกลางคืนจะให้ภาพที่สว่างกว่ากล้องถอยที่ไม่มีไฟนะครับ วิธีติดตั้งกล้องมองหลังนะครับ คือเราเอากล้องแปะกับ ท้าย ตรงข้างบนนี่นะครับ ตรงเหนือป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ร้อยสายเข้าไปด้านใน มาดูกันว่า สายตรงนี้ไปต่อตรงไหนนะครับ โดยรถของผมคันที่ใช้อยู่นี้เป็น Mazda สอง นะครับ คือ เวลาพ่วงก็คือเอา สายสีแดง ตรงนี้ครับพ่วงกับ ขั้วของ ไฟถอยนะครับ ก็คือสีแดงคือบวก สีดำคือลบ คือติดคือพ่วงสายไฟแค่นี้ครับสองเส้นก็กล้องถอยของเราก็สามารถพร้อมใช้งานได้เลยครับ
All night to get lucky. We're up all night to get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 .